สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับแท็บเล็ตรุ่นใหม่ล่าสุดทาง Samsung นะครับ นั่นก็คือเจ้า Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด นั่นเองครับ เขาเป็นแท็บเล็ตหน้าจออยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับทุกคน ในคลิปนี้ผมก็จะนำเขามาลองเล่นเกม ลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้ก็จะเป็นคิวตัวเกม RoV ก่อน เดี๋ยวมาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็เป็นแท็บเล็ตที่ขายใน rate ราคา ห้าพัน กลางๆ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะขายอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆ เนาะ เพราะว่าเขาวางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นนะ จะมีตัว แรม สี่ ROM หกสิบสี่ ขายอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แล้วก็ตัว แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ที่ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่รวมส่วนลดเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็เป็นแท็บเล็ตที่ผมว่าราคากำลังดีเลยนะ แล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยไซส์หน้าจอประมาณ แปดจุดเจ็ด นิ้วเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมเลยนะ เพราะว่าหลายๆแบรนด์เนี่ยก็เปิดตัวแท็บเล็ตไซส์หน้าจอประมาณนี้มาเนาะ ส่วนตัวผมมองว่าเหมาะกับคนที่อยากจะได้อะไรที่มันแบบใหญ่กว่ามือถือนะครับ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มากไปจนถึงแบบหน้าจอ สิบ นิ้วอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าตัวนี้กำลังพอดีเลย พกพาง่ายด้วย และที่สำคัญใส่ซิมโทรได้ด้วยนะครับทุกคน นี่เข้าเกมมาแล้วครับ และตัวนี้นะครับผมจุดเด่นของเขาอย่างหนึ่งเลยนะ เขาเป็นแท็บเล็ตที่มาพร้อมกับชิปตัวแรงเนาะ เป็นชิป gaming นะครับ ตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ครับ ก็ภาพ เอช ดี ปรับสูงมากได้นะ ในส่วนตัวตั้งค่ากราฟิกของตัวเกม ROV การแสดงผลปรับได้ที่สูงนะครับ ปรับไปสูงมากยังไม่ได้ Particle ปรับสูงมากได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าสนามรบเนี่ยเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ ผมก็จะปรับเล่นแบบนี้เนาะทุกคน มา มาลุยกันเลยครับผม เตรียมพร้อม ลำโพงเขาเป็นลำโพงคู่ Dolby Atmos นะครับ เสียงส่วนตัวผมมองว่าโอเคอยู่นะครับ ในเรื่องตัวคุณภาพตัวเสียงของเขา อาจจะไม่ได้ดังกระหึ่มมากมาย แต่ว่าในเรื่องตัวรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยก็พอพอได้ครับ พอได้อยู่ แล้ว feeling ในการถือเนี่ยทุกคนประมาณนี้ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงบ้าง
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
นี่ อยู่ในมือผมก็ประมาณนี้เนาะ ก็เมื่อกี้ดาวน์โหลดตัวละครอาจจะมีติดบ้างนะครับทุกคน นิดหน่อยติดอนุญาต แต่ว่าในช่วงที่ดาวน์โหลดพวก skin อะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคครับ เนี่ย
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
มา เนียนมา smooth ใช้ได้เลย สเปคของเขาเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เขาวางจำหน่ายด้วยกัน สอง รุ่นเนาะ มีตัว แรม สี่ ROM หกสิบสี่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าถามผมว่าเพิ่มตังค์อีกพันหนึ่งเนี่ย เพื่อที่จะอัพเป็นตัว แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จะดีไหมพี่ แนะนำเลยนะครับ เพราะว่ามันได้สเปคที่ต่างกันเนาะ ก็ได้แรมมาเท่าตัว ได้ความจำมาเท่าตัวนะครับ หน้าจอเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ คูณ แปดร้อย พิกเซลนะครับทุกคน ตัวจอเป็นตัวจอ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ การแสดงผลส่วนตัวมองว่าดูเนียนตาดูสบายตาดีนะครับ ในส่วนตัวจอของเขาอาจจะไม่ได้แบบสว่างมาก แต่ผมว่ามันเอาไว้แบบไถฟีด TikTok เล่น Facebook อ่านพวกแท็กอ่านพวกข้อความอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าโอเคเลยนะครับ เพราะว่าเราดูแล้วมันสบายตาดีเนาะ มันใช้งานนานๆได้ ตัวชิปของเขาก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ครับ เป็นชิปของ Nanometer ก็แน่นอน ซีรีส์ G กราฟิกอยู่แล้วนะครับผม เน้นในเรื่องการเล่นเกมเนาะ มาพร้อมกับ แรม สี่ แรม แปด อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ กล้องหน้า ห้า เมกะพิกเซลครับ กล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ แปด เมกะพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์ครับ ชาร์จ สิบห้า วัตต์นะครับผม ใส่ซิมโทรเข้าโทรออกได้ รองรับข้อความได้นะครับ Wi-Fi จับได้ตัว สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีแจ็ค สามจุดห้า ลำโพงคู่ Dolby Atmos ครับทุกคน ตัวนี้ Android สิบห้า One ยู ไอ เจ็ด ครับ แล้วรองรับการอัปเดตนานถึง เจ็ด ปีเลยนะครับผม เจ็ด ปีเลยนะครับทุกคน ฟังไม่ผิดครับ ก็แพทความปลอดภัยเนี่ยปล่อยมาเรื่อยๆเลยเนาะ ทนน้ำทนฝุ่นได้นะครับในระดับหนึ่ง ไอ พี ห้าสิบสอง ครับ โดนละอองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พอใช้งานได้ ก็ถ้าพูดถึงตัว feeling ในการถือการหยิบจับการออกแบบตัวเครื่องเนี่ยผมว่า
ยินดีต้อนรับสู่
ได้ครับตัวขอบตรงนี้ตัวขอบตรงนี้เนี่ยผมว่าเขาแบบทำออกมาได้ balance ได้โอเคเลยนะครับ ดีไซน์ถือว่าใช้ได้ครับ มาไปลุยกันครับผม มาดูซิจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คนกำลังนิยมเลยเนาะแท็บเล็ตที่แบบหน้าจอไม่ใหญ่มากอย่างเงี้ยนะครับ แล้วตัวนี้นะคนที่จะซื้อถ้าถามว่าเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่อยากจะได้แบบอะไรที่มันใหญ่กว่ามือถือเนาะเห็นเต็มที่เห็นได้เต็มตามากกว่ามือถือ หรือว่าคนที่จะซื้อแบบให้ญาติผู้ใหญ่อย่างเงี้ย บางทีจ้องมือถือมันเล็กไปมันไม่สะใจอ่ะเอาแท็บเล็ตหน้าจอ แปดจุดเจ็ด นิ้วให้เลยโทรเข้าก็ได้รับสายก็ได้เอออันนี้จบเลย พกไปไหนมาไหนได้สะดวกด้วยนะครับอืมเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่จนเกินไปเนาะใส่กระเป๋าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่าดูเป็นภาระจนเกินไปอย่างเงี้ยครับไอ้ใช้พวกแอปธนาคารสแกนได้ก็เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปเลยครับทุกคน ตัวนี้ก็เหมาะเหมาะแบบนี้นะครับแล้วก็คนที่จะซื้อให้แบบบุตรหลานหรือว่าให้น้องๆนักเรียนอย่างเงี้ยครับเอาไว้แบบประกอบการเรียนเนาะก็คือเอาไว้หาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับจอใหญ่หน่อยเห็นอะไรได้แบบได้ชัดเจนได้ได้ใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์อันนี้คือ feeling ในช่วงที่เราไล่ฟาร์มของอยู่นะครับทุกคน frame rate นิ่งเนาะหกสิบอยู่นะอืม frame rate frame rate นิ่งครับ frame rate นิ่ง
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตีพุ่มไม้ด้วย
เนี่ยประมาณนี้ครับประมาณนี้ได้นะทุกคนได้นะส่วนตัวผมมองว่าได้อ่ะเออมามามาช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอ้โหอุ้ยอุ้ยโดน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 เรียบร้อยโอ้โหเราเอามัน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 อ่าแพนด้าจัดไปแล้วครับก็โอเคครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตไปอัพวงอัพเวลก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะตัดกลับมาให้ทุกคนดูในช่วงแบบปลายปลายเกมเลยนะครับมาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เวลาในเกมก็ประมาณ เก้า นาทีแล้วนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในการเล่น ต้องบอกว่าเล่นได้ดีครับ เพราะว่าชิปของเขาเนี่ยเป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า เนาะซึ่งเป็นชิป gaming อะครับทุกคน การเล่นเกม ROV ทำออกมาได้ดีครับ มีความลื่นไหล มีความ smooth นะครับผม feeling ในการ touch ดีนะครับ ก็เล่นเล่นได้โอเคเลย ความร้อนด้วยความที่เขาเป็นแท็บเล็ตเนาะพื้นที่ระบายความร้อนมันมันเยอะครับทุกคนมันก็เลย ผมว่าโอเคเลย มีแค่อุ่นๆมือแค่นั้นเองก็ตามที่เราแบบเล่นเกมไปนะครับ มันก็ไม่ได้แบบร้อนน่ากลัวน่าตกใจอะไรเนาะ
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
มามามาลุยลุยโอ้โหเรียบร้อยโดน shutdown ไปแล้วเนี่ยครับในช่วงที่เราอยู่หลาย ๆ ตัวก็ frame rate ร่วงลงมา ห้าสิบเก้า เองนะครับเมื่อกี้ เราก็มาต่อกันครับผม ตอนนี้ก็กำลังแบบเข้าได้เข้าเข็มแล้วเนาะอยู่ในช่วงปลายๆแล้วนะครับทุกคน
ฝากดูแลป้อมด้วย
อันนี้คือ สองตัวไล่แย่งกันฟาร์มของนะครับ ประมาณนี้ ผมว่าตัวแท็บเล็ตไซส์หน้าจอประมาณนี้เนี่ยกำลังแบบใช้งานได้ได้ดีเลยนะ เพราะว่าเป็นแท็บเล็ตที่แบบหน้าจอกำลังพอดีเนาะเห็นอะไรต่างๆได้ได้ชัดเจนแล้วก็สะใจมากขึ้นนะครับ แล้วมันไม่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ การสัมผัสอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าคนที่แบบเล่นชินๆนะ ผมว่าโอเคเลยเนี่ยครับ ก็เล่นเล่นได้สนุกประมาณนี้เลย
Holy Dragon has been defeated.
ขอ buff ขอ buff ขอ buff
ของเรา
buff หายไปแล้ว โอ้เรียบร้อย
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เนี่ยของผมเนี่ยอาจจะมีแบบ touch หลุดบ้างนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ไม่ชินเนาะถ้าเราชินเนี่ยผมว่าการวางนิ้ววางอะไรอย่างเงี้ยน่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
แม้จะต้องลุยฝ่าความตาย
เราก็มาต่อกันครับ โอ้โห มาเยอะจังเลย มาต้องได้สักตัวแล้ววะ เอาวะ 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 เอาวะสองแล้วเว้ยสองแล้วเว้ยสองแล้วเว้ย โอ้โห ได้กี่ตัวเมื่อกี้ ได้สองตัวครับทุกคน นิดเดียว นิดเดียว อือหือ นะ ถ้ามีเพื่อนมาช่วยเนี่ยนะ เนี่ยครับ เล่นได้ขนาดนี้เลยนะ ผมว่าโอเคเลย ถ้าเราแบบจัดท่าทางจัดการวางนิ้วดีๆ คือเล่นได้สนุกเลยอะไซส์แบบกำลังพอดีด้วย ทันไหมล่ะ หลบหลบหลบเข้าไปลูกพ่อเข้าไป น่าจะทันอยู่ เข้าไปลูกพ่อเข้าไปเข้าไปนิดเดียวนิดเดียวลูกพ่อ มีใครมาไหมไม่มีเฮ้ยมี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 ซานิสโอ้โหถอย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 อืมจบเลยเราโอ้โหอุตส่าห์ลอยขึ้นมาแต่ดีนะมีเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นอยู่ก็โอเคครับผมจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกม ROV บนเจ้า Samsung Galaxy Tab A สิบเอ็ด นะครับผมเป็นยังไงบ้างแน่นอนครับชิปเป็นตัวแรงเนาะ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับเล่นได้ลื่นไหล smooth ดีมากหน้าจอกำลังพอดีเลยนะครับถ้าฝึกการวางนิ้วเนี่ยผมว่าโอ้โหเล่นได้สนุกเลยนะครับผมก็โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังสนใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ